สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สุภูสุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาปู่โคราช วันที่ สามเนาะพี่น้องวันศุกร์ที่สาม ตุลาสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ออก มันพุธที่หนึ่ง เลขบนมันออกหาศูนย์ หาศูนย์หกได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขล่างออก เก้าหาพี่น้อง ของปู่โคราช ของปู่โคราชเขาตะเลขวิ่งเลขวิ่งเข่าหาเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข่าหาปู่ก็เน้นติดหาอยู่แต่บ่มีเก้าหาเด้อพี่น้องนี่ เลขวิ่งเข่าหาเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เข่าหาเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นอยู่ของปู่น่ะ แต่ว่า เอฟ ซี เอฟ เอฟ ซี คอมเมนต์มาใต้คลิป อันนี้ก็จำบ่ได้ว่ามันเลขปู่เข่าสามงวด เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเลขปู่เข่าสี่งวดหลุดงวดหนึ่งก็บ่เป็นหยังว่าซั่น เอฟ ซี คอมเมนต์มาตามปู่โคราชแนวว่าซั่น เลขปู่เข่าสี่งวดหลุดงวดหนึ่งบ่เป็นหยังว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่น เมนต์มาใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่จำได้ก็ว่ามันสามงวดแต่ว่า เอฟ ซี บัดว่าสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮามาตามกันต่อพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งปู่กับเขาอยู่พี่น้อง เลขวิ่งอะ เลขวิ่งปูเขาที่ห้าแล้วพี่น้องเขาตัวเน้นอยู่ เลขปูกับเขาหลายงวดจนจำว่าได้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเขาสี่งวดแล้วว่าซั่น เนาะ เอามาเบิ่งกัน โอ้ ฝนเศร้าตกแล้วบัด ห่อนเอาเนาะพี่น้องมือนี่แดดมือนี่ มือนี่แดด ห่อนคัก บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบนล่างคือเก่า แปดกับเก้า แต่ว่าเลข เลขวิ่งนะสองตัว สองตัวปูก็เน้นให้อยู่เด้ เน้นแปด สองตัวก็จริงถ้าว่าเน้นไม่เน้น สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ถ้าพี่น้องบ่มัก ถ้าบ่มักหาเก้ากับหกศูนย์ก็ตัดได้ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขมันออกกัน เก้าหาเด้ กับศูนย์หกอันนี้เป็นตัวกลับนี่พี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องมามากกัดตัดได้นี่สองคู่นี่มันออกไปแล้วนี่ เมื่อวันพุธมันออกไปแล้ว เอาเลขงวดนี้ก็สวยงามน่าติดตามนะพี่น้องเนาะ เลขปู่โคราชเฮาก็ได้ น่าคิดน่าติดตามพี่น้อง เลขงวดนี้สวยงาม ส่วนตัวเน้นปูเน้นติดแปดได้พี่น้องเด้อ วงใหญ่เสียละพี่น้อง ติดเก้าก็สิเป็นตัวร่องนะ ถ้าพี่น้องบ่มักศูนย์ อ่ะพี่น้องมาทวนกัน ลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ที่สามตุลาสองห้าหกแปดเป็นงวดที่สองเลย ลาวปู่โคราชวิ่งลูดบนล่าง แปดกับเก้าเน้นที่แปดล่องเก้า จับคู่ สี่แปดห้าแปดหกแปด สี่เก้าห้าเก้าหกเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เด่นที่ สี่แปดห้าแปดหกแปดเน้นติดแปดให้พี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบื้องเก้าคู่บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่แน่ที่พี่น้องบางงวดก็เข้า ตัวร่องเด้ เลขปูนบ่ได้เข้าตัวปูเน้นนะ ตัวกันตัวร่องเฮาก็ อย่าประมาทมาอะไรให้กัน ส่วนตัวปูมักนี่ครับ ปูมักติดแปดนะพี่น้อง เอากราบขอบคุณปู่โคราชหลายๆครับผม พี่น้องโชคมาเฮงๆปังๆกัน ให้เจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆสู่ผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม